สวัสดีครับ คนเลาะฮิม CHANNEL ครับ มื้อนี้มาเฮ็ดลักลอบพี่น้อง ลักลอบน้ำฮี ล้วงลอบเนาะ ล้วงลอบ อยู่พู้น ลำน้ำฮี บ่กว้างเท่าใด ประมาณจัก 10 กว่าเมตรพี่น้องเอ้ย ความกว้าง แต่ว่าน้ำขึ้นมากับ 20-30 เมตรพู้นแหล้ว ความกว้าง ความลึกก็ โอ้ หลาย หลายเมตร มื้อนี้ถือโอกาสมาเลาะพี่น้อง มาเลาะเบิ่งเห็ดเผิ้งนำ หม่องนี้มันเคยออก นี่ ป่าแถวละแวกนี้มันเคยออก มันออก แต่ว่าบ่ทันเขา บ่ทันเพิ่นดอก เพิ่นมาแต่เช้าแล้ว มาแต่ดึกๆ มาแต่เช้า หม่องนี้หั่น คนเลาะฮิมเห็นไอ้ดอกน้อยๆ มันอยู่แถวนี้ ดอกน้อยๆ มันอยู่ในป่ากระทิงนี่ ป่าหนามกระทิง แต่เพิ่นเอาไปเบิดแล้ว เอาไปเบิดแล้ว เห็นได้สองมื้อแล้ว น่าจะประมาณสักดอกส่ำกำปั้นนะพี่น้องนะ ถ้าสองมื้อแล้ว ในละแวกแถวนี้แม่นเบิดเนี่ย หม่องออก หม่องเห็ดเผิ้งเพิ่น มันออกนะ บ่ทัน บ่ทันละ เพิ่นเอาไปแล้ว เอาไปเบิดละ ไป เฮาไปหาหม่องใหม่ หาแถวๆ นี้ละ แถวหม่องนี้เคยขึ้นมาหาแล้ว ก็ได้อยู่ ได้พอแกงอยู่ สายตาดีๆ แหน่จักหน่อย เป็นทามเนาะ เขาเอิ้นทามน้ำฮี ต้องออกเสียงดีๆ ได้ เดี๋ยวมันสิเพี้ยน <laughs> เป็นทามสาธารณะ หน่อไม้ ของอยากของกิน รวมอยู่นี่เบิด ปูปลา หน่อไม้ ใผอยากลงมาหา เมือได้กิน พี่น้องเอ้ย บ่ได้อึด อุดมสมบูรณ์อยู่ โอ้ สิได้บ่เนาะ มีบ่เนาะ เห็ดนี่ บ่มีเลย มาบ่ทันเพิ่นแล้ว มาบ่ทัน เอา ไปเบิ่งนั่นดู ไปเบิ่งหม่องเฮาเคยเอาดูบาดนี้ มีบ่ เป็นฮ่มป่าแสงเด้ ป่าแสงกับป่าไผ่ สายท่าไม้ล่อน วังไม้ล่อน บ้านคนฮิมเอิ้นวังไม้ล่อน ป่าไผ่ ป่าแสง ต้นใหญ่ๆ ต้นแสงก็ได้ เป็นบุ่งเป็นทาม ภาษาอีสานเอิ้นป่าบุ่งป่าทาม เครือไม้ก็ได้ โอ้ย งามคัก ยังคงความธรรมชาติหลายอยู่ มาเบิ่ง เลาะหาเห็ดเผิ้งเฮาพี้บาด นี่ หาหม่องที่เคยได้นะ มัน เห็ดจำพวกนี้ออกบ่ไกลหม่องเคยได้เด้ น้องเอ้ย หม่องเคยได้ หาโลด หม่องบ่ไกล ละแวกเดียวกันนั่นแหละ แถวๆ นี้ละพี่น้องเอ้ย หาเบิ่งดู มีบ่ ได้จักสี่สาห้าดอก เฮ้ย เห็นแล้วพอดี พี่น้อง เห็นบ่นี่ ดอกตุ่มๆ เลย โอ้ย ดอกงามๆ เลยพุ่นน่ะ จวด โอ้ย บ่ได้เอาอันนั้นมาเลยเนาะ โอ้ย เฮ็ดได้เสียได้เสื้อมันไว้เนาะ ได้ตีนมันไว้เนาะบาดนี้ เอาอันนั้น เอาอันนั้นไว้ เสื้อมันไว้ นี่ หนึ่งดอกผ่านไป โอ้ ตุ่มๆ เลย งามขนาด หาอีกดู โอ้ พี้อีกเนาะ พี้ สองดอก สามดอก โอ้ย เห็นบ่พุ้น พี้ดอก สามดอก ตุ่มๆ คือกัน โอ้ย เอาเสื้อมันไว้ เอาเสื้อมันไว้ โด ดอกนี้มันน้อยโพด บ่เอา มีดอกน้อยอยู่ เอ๊ะ หาส่องเบิ่งก่อน มีอีกบ่ บ่มี ได้สี่ดอก สี่ดอกงามๆ เลย นี่ ได้สี่ดอกมาเลย ออกหมู่บ่ใหญ่เนาะ อันนี้จี อันนี้ โอ้ แล้วว่าเม็ดหมากแสง บ่แม่นเนาะ โอ้ย จีเห็ดเผิ่งพี่น้อง โอ้ย ปกไว้ ปกไว้ก่อน เดี๋ยวคนมาเห็น เขาจั่งสิมาเอา เอาดินปกไว้ โอ้ เอาใบหญ้า เอาใบไม้ปกไว้ มื้ออื่น มื้ออื่นจั่งสิมาเอา นี่ โอเค เดี๋ยวคนมาเห็น ขึ้นมาหาอีกที่หนึ่งแล้ว หม่องนี้สายหนองปลาเสื่อม หม่องนี้ แต่ว่ามีบ่ มีเห็ดบ่ สายหนองปลาเสื่อม ตะกี้ก็ว่าหม่องนี้แหละ เห็ดเผิ่งก็ได้ เห็ดเผิ่งทามก็ เห็ดตับเต่าก็ได้ แต่ปีนี้บ่รู้มันสิเป็นจั่งใดเนาะ ขึ้นมาหาหลายเทื่อเลยเด้พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาหาหลายเทื่อเลย บ่ได้จักดอกเลย ก็ยังบ่ถึงเวลามันออกละเบ้อ หรือเชื้อมันเบิดละบ่ เบิดเชื้อละบ่ เป็นสายฮ่องขึ้นไปพู้น ก็สิหานำนี่ละ นำสายฮ่องมานี่ละ สายคลองนี่ละ บ่มี เห็ดเผิ่งเหลือง แต่เน่าแล้ว กินบ่ได้ละ อันนี้กิน เป็นเห็ดที่กินได้ แต่ว่ามันเฒ่าแล้วเนาะ บ่เอา แถวนี้ดี นี่แหละ ปกติกี้ก็ว่าแถวนี้ละ ออกดีคักเด้หม่องนี้ เห็ดเผิ่งนี่ ออกดีกว่าหมู่ แต่ว่าบ่มี อันนั้นเห็ดเบื่อเด้นี่ บ่แม่นเห็ดกิน เห็ดกินบ่ได้ บ่รู้ชื่อมันอันนี้ เห็ดกินบ่ได้เห็ดอันนี้ โอ้ มันไผบ่คือตัดไม้ซะยังขนาดแท้บาดนี้ โอ้ ตัดไม้เฮ็ดลวงรอบบ่ ตัดคักแท้ บ่มี เห็ดเผิ่งเหลืองเฮาก็เอา เฮา นี่ สองดอกนี่ เห็ดเผิ่งเหลือง นี่ โอ้ คือสิเน่าแล้วซะ เอาเชื้อมันไว้คือเก่า เอาเชื้อมันไว้ ไป ผู้ เห็นอีกแล้ว สองดอก เห็ดเผิ่งเหลือง บ่ได้เห็ดเผิ่งทามก็เอาเห็ดเผิ่งเหลือง สามดอก สี่ดอก เอ้า แกง สี่ดอกหม่องนี้ สี่ดอก โอ้ บ่เห็นเนาะ นี่ สี่ดอกพี่น้อง เห็ดเผิ่งเหลือง หาต่อไป แถวนี้บ่ออกบ่ แถวนี้ ว่าแถวนี้แหละ ออกคักเด้อแถวนี้ เผิ่ง เดี๋ยวนี้สภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปแล้ว